สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาชี้เป้าที่ดินสวยๆถูกๆกันอีกแล้วนะครับผม เป็นที่ดินถมแล้วพร้อมปลูกสร้างบ้านเลยนะครับ อยู่ในหมู่บ้านบานเย็นนะครับ พิกัดเขา300ยอดอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดลพบุรี ที่ดินมีทั้งหมด 4 แปลงนะครับ ติดกัน ที่ดินอยู่เส้นโรงพยาบาลอนันต์นะครับ ในหมู่บ้านบานเย็นใกล้ชุมชนนะครับ ใกล้โลตัส CJ ห่างจากถนนหลักเพียงแค่ 200 เมตรเท่านั้นนะครับ น้ำไฟถึงที่แปลงเลยนะครับ ถึงแปลงที่ดินเลยครับผม ด้านหน้าแปลงติดทางสาธารณะทุกแปลงนะครับ ที่ดินถมให้แล้วนะครับ พร้อมปลูก ติดถนนเลยนะครับ ขายงานละ 680,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้พร้อมโอนครับผม ถ้าสนใจจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือนัดดูก็ติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ แล้วผมยังใส่พิกัด GPS ไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าอยากดูพิกัด GPS ก็จิ้มเข้าไปดูกันก่อนได้นะครับผมที่ใต้คลิปนะครับคลิกชื่อคลิปครับผม รายละเอียดพร้อมพิกัดพร้อมเบอร์โทรก็จะเด้งขึ้นมานะครับ นี่ครับที่ดินถมแล้วปรับพื้นที่เรียบร้อย พร้อมปลูกนะครับผมวิวภูเขาด้วยนะครับ สวยๆเหมาะทำบ้านพักร่มรื่นนะครับ พิกัดที่ดินอยู่ลพบุรีนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ